ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กลุ่มอื่นค่ะ
วันนี้ วันนี้กลุ่มของเรานะคะชื่อเอ่อชื่ออะไรดีนะนะเราตั้งไว้ไงนะลืมไม่เคยเห็นคนอย่างนี้
ไม่รู้
อ่านะคะเดี๋ยวชื่อกลุ่มเดี๋ยวเรามาคิดกันที่หลังแต่ว่าตอนนี้เราจะกำลังไปตรวจระบบนิเวศในหนองน้ำหลังโรงเรียนค่ะว่าเอ่อมีตัวอะไรบ้างและกรดเบสมากน้อยแค่ไหนค่ะ
อ่า จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลย
เออวันนี้ทำค่ะร้อนแดดมาก
เร็วๆเดินให้มันทันเพื่อนสิ
เราไปกันเลย
โอ้ my god ตอนนี้เรากำลังเดินนะคะ
ใช่ ต้นสำลี ลำดวน
ลำไยค่ะ ขั้นแรก ขั้นแรกเราจะไป ตัวน้ำกันนะคะ
ครูแดน ครูแดน แดนเคยเคยเล่นน้ำไหม อ๋อไม่เคยไม่เคย
ฮู้
โอ้
ฮู้
อู้
ฮู้
แดน
ฮู้
ว้าว
แดง
แดน
อันนี้คือต้นอะไร
แดนไม่เคยมาหนองน้ำใช่ไหม ใช่ อ่า นี่นี่มาครั้งแรก พี่จองฮอลแลนด์หิว พี่จองฮอลแลนด์พี่จองฮอลแลนด์อยากไป สุพรรณบุรี
โอ้หนองล่างหนองล่าง
อ๋ออ๋อ
ฮอลแลนด์อยากไปสุพรรณบุรี
พี่ตองโดนน้ำทิ่ม
อะไรหนองล่าง
เออถ่ายก็ถ่ายเดี๋ยวกัน
ตอนนี้นะคะเราได้เดินทางมาถึงหนองน้ำของเราแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เราเคยเล่น นี่ไปหามุม
เราจะไปตรงไหนเราไปนู่นไหม
เอาไปคนไปตรงร่มอ่ะพิมพ์ไปเลยไปเลย
ไปนู่นไปนู่น จองตรงนู้นเด้อ
นู่นน่ะมันมีทางนู้น
หนูจองฝั่งนู้นนะคะ
รอคอแลนด์ด้วย นั่นเต้นะคะวันนี้แล้วก็มาถึงหนองน้ำของเรากันแล้วค่ะไปดูหนองน้ำในของเรา นี่นะคะก็สีก็จะแบบประมาณนี้ เพราะว่าเราต้องมาตรวจกรดเบสแล้วก็ สิ่งมีชีวิตพวกแบคทีเรียใต้หนองน้ำนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
น้ำมีลูกน้
ตอนนี้เราเดินอยู่ในป่าหลังโรงเรียนของเรานะครับ ซึ่งโรงเรียนของเรามีเอ่อ ป่านี่ค่ะเจอบ้านพักครูด้วยค่ะ
ห้องพักครูได้นะคะ ค่ะ
เราก็จะมาทดลองกันนะคะ แต่ว่าเครื่องมืออยู่กับเพื่อนเรา โอ้โห
ที่นี่ ฉันมา
ทดลองยังไงแอม แอมสอนหน่อย
สวัสดีวันนี้นะคะเราก็มาสำรวจอันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย ไม่ให้พี่
ไหนเอามาสิ
ไอ้ลุงอ่ะทำเป็นลงมา
ทำดีลุงมาดิ มา
เห็นมาก
เอามา วัดอุณหภูมิเหนือน้ำ ต้องเอาต้องตักน้ำมาไหมเอามานี่
วัดยังไง
มันน่าจะต่างนะ
เรามาเริ่มเอาวัดอุณหภูมิเหนือน้ำกันได้เลยนะครับ
น้ำนะคะ
ไม่แค่เอาไว้เหนือดินเฉยๆจุ่มแล้วเหนือดิน
เอาเริ่มแบบไว้ตรงไหนเอานี่เหรอ
อืมน่าจะประมาณ จุ่มน้ำดิ
โอ๊ยมด
ไหนอะ
ตรวจความเย็นความร้อนเหรอ
สามองศา
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอะไรมันสามองศา
ยี่สิบเก้า
ไหนยี่สิบเก้า
เมื่อกี้มันลงพื้นแล้วเมื่อกี้ยี่สิบเก้าตอนนี้ยี่สิบแปดเอาใหม่
อ๋อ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 
ลุงมีปากกาจุดไหมคะ
ไม่ได้เอามาค่ะ
ดูเราอยากได้แบบเอ็ม เอ็ม
พี่มันมองไม่เห็นตอนมึงจุ่มมาเดี๋ยวกูถ่ายเองมั้ง
เอ็ม จดข้อมูลไว้ก่อนเรื่องว่าไม่มีปากกา
มึงอะจุ่มค่ะ
อะไรสามสิบองศาบอก
สักหนึ่งนาทีสามสิบวิพอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอได้ยี่สิบแปดนะคะใช่ไหมยี่สิบแปด
ใช่ค่ะซึ่ง
ได้ยี่สิบแปด
ในน้ำนะคะเราพบเอ่อมี เขาเรียกว่าอะไรวะจิงโจ้น้ำไม่ใช่งูจิงโจ้น้ำนะคะเดี๋ยวเราเปิดกำลังให้ดูนะ
แมงมุม นั่นไง มีจิงโจ้เลย
ไหนจิงโจ้น้ำ
ด้วย
นั่นนะคะมีจิงโจ้น้ำนะคะ
อุ้ยมีแมงปอ
เห็นแมงปอ กูมองไม่เห็นแมงปอเลยอะ
นี่นะคะเรามีเพื่อนมาด้วยนะคะ
ไงเกาะยาก
แล้วก็มีอะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
นั่นไงพิมพ์
มีหอยด้วยนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หอยหิน
น่ะปลาน้อยๆอ่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะมองเห็นไหม นั่นน่ะเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
สรุปเขาให้ทำการทดลองอะไรอ่ะ
ในนี้อาจจะมองยากนิดหน่อยนะคะ
นั่นไงหอย
นี่
นี่ค่ะมีหอยตรงนี้ด้วยนะคะ
ไม่ชัด
มีจิงโจ้น้ำด้วยนะคะ
ก็ยังดูแบบเออปากปากต้องสูง
กล้องกูเหลืองจริง
หมดเกิน
ก็ไอ้ลุงอ่ะขาวมากเลย
อ่าต่อไปทดลองอะไรคะ
วิฝูงปลาอย่างเยอะเลย
นี่นะคะมีปลาด้วย
ไหน นั่นอ่ะเห็นไหม มันไม่เคยเห็นนะเพื่อน
ต่อไปทดลองอะไร
เอ้ยมีหอยด้วยนั่นไง
ต่อไปจุ่มจุ่มให้เต็มน้ำจุ่มให้
นี่ไง
อุ้ย
มิดน้ำ
มีหอย คันแรง
ระวังตกน้ำด้วยนะคะคุณน้ำฝน
มันไม่มีกระดิก
เอามาลึกๆสินี่มาฝั่งทางนี้อ่ะ
ไอ้ลุง ไปปะ
จุ่มเลย
ไม่ไม่ไม่ให้ถึงดินนะไม่ต้องถึงดินเฮ้ยลงน้ำเหมือนอ่านเลย
แค่นี้พอแล้วมั้ง ใช่ใช่ กี่นาที
เวอร์มาก
เอ่ออีกนิดหนึ่งก่อน
แล้วแล้วคุณไม่ได้เป๊กเหรอ
ห้าสี่สาม ตอนนี้ยิงเจ้าน้ำก็ค่อยเข้ามาหาพวกเรา
กี่องศาคะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อ๋อไม่ถึงไม่ถึงเออเออยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด เหนือน้ำยี่
ไม่ควร
เหนือน้ำยี่สิบเก้านะคะ
เสร็จยัง
ทำไมต่อ
อันนี้เอามาทำอะไร กระดาษลืดมัดไงเอามา
อ๋อ
เรามาตรวจค่าเบส
เอาใส่เอาใส่อันนี้แล้วก็จุ่มลงไป
กับค่าในกันนะคะ
ไหนอยู่ไหน
อี หญิงอ้ายอ่ะผู้ชาย
อันนี้แหละจุ่มลงไป
อุ้ยมันเปียกเนาะ อันนี้เราก็จะ
อ่านสิ
อ่านอะไรอ่านอะไร
อย่างที่พบสี เดี๋ยวให้ไปดูสี ก็สี
นี่นะคะเราก็ได้ทำการจุ่มกระดาษ
นี่
ดิสมา
นี่มา
ถือค่ะ
ไหนเปิดหน้าอื่นดีเผื่อมันมี
คุณลงถือหน่อย
นี่นะคะ
เดี๋ยวฉันไม่ได้เขียนเหมือนกัน
แล้วก็มารอกันค่ะตอนนี้
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ทำอย่างนั้นบอกไม่ใช่ไว้เฉยๆ
แต่ตอนนี้คือ ถ้าเกิดเป็นสีเดิมก็คือค่าจะ นะคะ
เราเดินไปหาเพื่อนกันเถอะค่ะมาค่ะทุกคน คือมันยังไม่จบ
กลุ่มเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะของเราเขียนเสร็จเลยแล้วก็อันนี้นะคะ กินเลยค่ะ กินได้นะคะ
เหรอไหนไม่เห็นมีมีปากกาเขียวเลย
แต่มันอยู่ตรงนี้
ขอหก
เทียบสีดู
หกหมดแหละ หกหมดแล้วตัวเนี้ย เทียบไงวะสีอ่อนที่ไหน
สาม
ไม่กระดาษลิตมัสสีแดงไม่ต้องเทียบ เทียบแต่สีเหลือง
แต่ไม่ต้องเทียบว่าเหมือนกัน
หกหก
ปกติแล้วสีแดงต้องใช้คู่กับสีน้ำเงิน
เราได้หก
แล้วสีน้ำเงินอยู่ไหนอ่ะ
ไงแต่ครูไม่มีสีน้ำเงิน
แปลว่าไม่ต้องทำนี้ก็ได้ทำแค่สีเหลือง
อ่าใช่ อันนี้แค่อยากให้ลองใช้
อ่าเห็นไหมคะ เห็นภาพไหมคะ อุ้ยครูคะหนูอยากได้สีเหลืองใหม่
เทียบสีเหลือง ได้แหละอยู่กับเธอเลย
แล้วก็ได้สีเป็นเบอร์ที่หก
เพราะว่าเดี๋ยวถ่ายรูป
ตอนนี้เราก็ได้ กระดาษลิตมัสเป็นเบอร์ที่หกนะคะ ก็คือ เอ่อไปทางกดค่ะ อันนี้เบอร์อะไร
ไม่รู้อันนี้
คลิปเราก็จบแค่นี้
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววัดก่อนของพี่วัดด้วยดิ
มาแล้ว
ไม่ของพี่ไม่ได้วัดเขาไม่ให้วัด นี่ก็ได้เป็นเบอร์ที่หกนะคะ
จบบางทีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย